แต่ว่าถ้าต้องการหวังผลทางการเมืองเนี่ย ล็อกเป้าคนเดียวเลย
อ๋อ
คือตัวนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นหลากหลายเรื่องราวนั้นเนี่ยเอาเน้นๆนะครับน้ำท่วมทุ่งไม่จำเป็น เรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ซึ่งแน่นอนที่สุดนั้น ฝ่ายรัฐบาล นะครับเขาก็ต้องการกำหนดวันให้น้อยมากที่สุด ฝ่ายค้านก็ต้องการเวลา
มากที่สุด
มากที่สุดแต่โดยข้อเท็จจริงนั้นเนี่ยนะครับ ถ้ารัฐบาลเขาบีบกันมากๆในเรื่องเงื่อนเวลา การอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้น คือการพูดกับประชาชน และโดยความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ การสร้างความระบาดทางอารมณ์ สร้างอารมณ์ร่วมอารมณ์สะเทือนใจ ใช้เนี่ยนะครับพยานหลักฐาน และวาจาทักษิณ นะครับมาผสมกัน และประชาชนมีความเข้าใจได้ ในความนะครับโดยประสบการณ์ที่ผมมองไป คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่จำเป็นจะต้องยิงกราด ก็คือหมายความว่า
อืม
ความเป็นจริงก็อภิปรายได้ทุกกระทรวงอะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าต้องการหวังผลทางการเมืองเนี่ย ล็อกเป้าคนเดียวเลย
อ๋อ
คือตัวนายกรัฐมนตรี และก็เอาเวลาที่ ฝ่ายรัฐบาลนะครับต่อรอง2 วัน นะครับ2 ถึง 3 วันแต่ว่าพูด2 วันเป็นเสียงดัง เพราะถ้าเรื่องกระทำอื่นๆนั้นเนี่ยนะครับ สามารถใช้ช่องทางอย่างอื่น แต่ว่าถ้าการอภิปรายที่เป็นระบบและต้องการเป้าหมาย และต้องไม่ลืมว่า 44 สสเนี่ยนะครับซึ่งความจริงจำนวนปัจจุบันที่เป็นผู้แทนอยู่ไม่ได้ถึงตัวเลขนั่นแหละประมาณ20 กว่าคน ล้วนเป็นบุคคลที่มีบทบาททางการเมือง ในส่วนพรรคประชาชนในปัจจุบันนี้ แทบทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การอภิปรายครั้งนี้เนี่ย พรรคประชาชนเองรวมกระทั่งคนที่มีหน้าที่อภิปราย จะต้องคิดแบบเผื่อเหลือเผื่อขาด
โอ้
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการทำหน้าที่ครั้งนี้เนี่ย อาจจะเป็นการทำหน้าที่ครั้งสุดท้ายก็ได้ ถ้ามีความโชคร้ายตามที่ว่านี้ เพราะฉะนั้นการอภิปรายเพื่อถึงเป้าหมาย อย่างที่ผมบอกว่าคือการสื่อสารกับประชาชน และก็มีเอกสิทธิ์คุ้มครอง เพราะฉะนั้นหลากหลายเรื่องราวนั้นเนี่ยเอาเน้นๆนะครับน้ำท่วมทุ่งไม่จำเป็น เพราะโดยข้อเท็จจริงณปัจจุบันนี้เนี่ย คนไม่มีสมาธิอยากจะฟังนานๆนะครับเพราะว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้น
อืมใช่ค่ะ
ผมเนี่ยก็ผ่านมานะครับตั้งแต่อภิปราย1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง4 ชั่วโมงก็เคยมาหมดแล้ว แต่ว่า ถ้าอภิปรายแล้วเข้าเป้าและซ้ำเป้าอยู่นั่นนะครับคนนี้มาก็ขยี้คนนี้มาก็ขยี้ต่อ เรียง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  นะครับและประเด็นไม่แตก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับประสิทธิภาพในการอภิปรายคือการหวังผล เพราะแน่นอนที่สุดนั้น การยิงกราดมันอาจจะมีเนื้อในการอภิปรายมาก แต่จะทำให้เขาจับมือกันมั่นนะ
อ๋อ
แต่ว่านี่นะครับการอภิปรายตัวนายกรัฐมนตรีเพียงแค่คนเดียว ในท่ามกลางกระแส ที่พรรคร่วมเนี่ย นะครับก็ ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรแต่ความจริงการเมือง มันมีอะไร ธรรมชาติมนุษย์สองคนอยู่เกิน3 วันมันมีปัญหา
อืม
นะครับย่อมมีอะไรเห็นต่าง นี่อยู่เลยกันมามาก นะครับแล้วก็ทับกันมา เฉียวกันไปเฉียดกันมา
ค่ะ
นะครับบางพรรคก็มีเรื่อง แผลในการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่ผ่านมากันด้วย
อืม
และไม่นับเรื่องราวอื่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ทั้งเรื่องที่จะรอ หลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ไม่ว่าเรื่องบ่อนคาสิโนในนามเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ เรื่องการพนันออนไลน์ นะครับและกฎหมายที่เกี่ยวข้องเรื่องศูนย์กลางทางการเงิน ซึ่งซุกซ่อน นะครับและจะเป็นปัญหาใหญ่ ซึ่งผมเชื่อว่าคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องการเงินการคลัง จะเปิดประเด็นนะครับ กันเรียงกันตามลำดับไม่นานถัดจากนี้ไป ประเด็นเรื่องชั้น 14 นะครับแน่นอนที่สุดเรื่องนี้ก็จะสร้างความอึดอัดใจ นะครับเพราะว่าท่วงทำนองของคุณทักษิณ ไม่ว่าเวทีเสื้อแดง50 เขต นะครับเฉียวเฉียดกันอยู่ เรื่องวันเกิดของคุณสุวัฒน์
เมื่อวานนี้
นะครับเพราะว่าในแต่ละเรื่องที่พูดออกกันมานั้นเนี่ย ภาษาพูดนะครับกับสายตา นะครับสีหน้า มันเป็นคนละเรื่องกัน
อ๋อ
ก็คือหมายความว่า ระดับนี้นะครับคนอย่างคุณทักษิณ ย่อมที่จะพึงคิดเรื่องอนาคต ข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น เพราะเนี่ยนะครับในแต่ละเรื่องที่พูดกันมานั้น มันก็แทบจะไม่ได้มีความจำเป็น ว่าจะต้องหยิบขึ้นมาปะทะ นะครับไม่ว่าเรื่องแทง นะครับเรื่องพลตำรวจเอกหญิง พลตำรวจเอกชาย นะครับ เพราะว่าอย่างไรก็ตามนั้น คุณทักษิณก็ต้องรู้ว่า พลเอกเสรีพิสุทธิ์เขาก็มีปาก แล้วก็มีฤทธิ์มีเดชที่ตอบโต้ได้ ส่วนทางผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วมาอย่างไรก็ไปอย่างนั้นกัน อยู่ที่การอธิบายความ ในเวทีนั้นนะครับหมาแก่ อาจจะบอกว่าหมายถึงผมด้วยแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้น ผมไม่ได้มีความสนใจอะไรแต่ผมรู้ว่า บริบทเนี่ยนะครับของคุณทักษิณถัดจากนี้ไป ก็จะต้องเต็มไปด้วยความอึดอัด แน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ คุณทักษิณก็ไม่ได้หมายความว่าจะเปลืองปราดในเรื่องสภานะ สมัยคุณทักษิณเป็นนายกนี่ก็มีไม่กี่ครั้งหรอก นะครับที่จะไปสภาผู้แทนราษฎร คุณอุ๊งอิ๊งนั้นเนี่ยนะครับต่อให้ชื่นชมสรรเสริญอย่างไรก็ตาม นะครับก็ย่อมที่จะรู้ดีว่าการตอบโต้ นะครับปฏิภาณแบบฉับพลัน การร้อยเรียงต่างๆนะครับ ก็ต้องรู้ว่าอยู่ในขนาดไหนระดับไหนอย่างไร เมื่อเทียบปอนต่อปอนกับพรรคฝ่ายค้าน แต่ก็ขึ้นอยู่กับพรรคฝ่ายค้านอีกว่า จะตัดสินใจอย่างไรนะครับจะอภิปราย เป็นรายบุคคล หรือว่าเป้าเดียว คือตัวนายกรัฐมนตรี แต่ถ้าเป็นผม นะครับผมเลือกอภิปรายเป้าเดียว ที่เหลือพูดที่ไหนก็ได้ นะครับกระทู้ญัตติอะไรได้สารพัด แต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยครับขย่ำเนี่ยแน่นอนที่สุดสมมุติว่าต่อรองได้มา2 วันสมมติ2 วันแล้วต้องอภิปราย5 กระทรวง10 กระทรวง จับต้องอะไรไม่ได้เลย
อืม
นะครับ แต่ว่าถ้าล็อกเป้า2 วันคนเดียวเนี่ยก็เห็นผลแล้วนะ
ค่ะ
เอาเนื้อเนื้อเน้นเน้น นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเวทีฝึกฝนให้กับใคร เอาที่คนที่สื่อความ อภิปราย มีเป้าหมายชัดเจน นะครับไม่ต้องนานกันนะครับแต่ว่าเนื้อหาฟังแล้วมันใช่ ฟังแล้วคนมันรับไม่ได้ นะครับแต่ละเรื่องราวเนี่ยทำการบ้านดีๆเนี่ย แน่นอนที่สุดนะครับ ผลทางการเมืองนั้นนะครับ มันจะนำพาไปสู่การเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องเพราะว่าหลังจากอภิปรายหรือว่าเวลานี้ซึ่งคาดว่าน่าจะตกประมาณสักกลางเดือนบวกลบเนี่ย มันก็เป็นห่วงเวลา นะครับเรื่องกฎหมาย เรื่อง50 วันคาสิโน นะครับเรื่อง แพทยสภานะครับก็คงเห็นข่าวกันแล้วว่าในทางลับเนี่ยนะครับในแวดวงก็พอที่จะเข้าใจในการขับเคลื่อน อย่างปปช.แม้ว่าช่วงระหว่างการพิจารณาของศาลฎีกาซึ่งไม่กำหนดวัน ไอ้การไม่กำหนดวันแบบนี้นะครับ คุณทักษิณต้องวิตกมากที่สุดกับสถานการณ์ที่ กำหนดทุกเรื่องไม่ได้ นะครับจริงอยู่เพิ่งได้ไปมาเลมา แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ชนะแล้ว
แล้วก็มีข่าวว่าจะไปเมียนมาต่อ
ปัญหาก็คือว่าไปสถานะอะไร นะครับเพราะว่าประเทศนี้เนี่ย คนที่มีหน้าที่ และไม่ใช่เป็นบุคคลต้องห้ามออกนอกประเทศ นั่นคือตัวนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมควบรองนายก นั่นคือคนที่ไม่มีหน้าที่ แต่คนที่นะครับนั่นคือคนที่มีหน้าที่แต่คนที่ไม่มีหน้าที่แบบคุณทักษิณเนี่ย นะครับจะใช้บริบทอะไร ที่ปรึกษาของนายกอันวาฮิบราฮิม
อืม
ประธานอาเซียนอย่างนั้นหรือ
อืม
เพราะว่าเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย การเจรจาในแต่ละเรื่องราว ที่เกี่ยวข้องกับทางกฎหมาย นะครับที่จัดเรื่องความสัมพันธ์การจัดการ ปัญหาระหว่างสองชาตินั้น คนที่มีอำนาจตรง ไม่ใช่คนที่มีอำนาจแฝง นะครับต้องไปทำหน้าที่ มิฉะนั้นเราจะมีนายก รองนายก รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเอาไว้ทำไม ก็มีพ่อนายกรัฐมนตรีคนเดียวสทรทุกเรื่อง นะครับบ้านเมืองก็ไปอย่างนั้นได้ที่น่าสนใจก็คือว่า
อืม
อย่างที่ผมได้พูดว่า กรณีเนี่ยนะครับปัญหา ไม่ว่า call center พนันออนไลน์ นะครับหรือสิ่งผิดกฎหมายต่างๆนะครับที่อยู่รอบข้างประเทศไทยนั้นเนี่ย แน่นอนนั้นเนี่ยนะครับการตัดไฟ ตัดอินเทอร์เน็ต การไม่ส่งน้ำมันไปขายให้นั้นนะ ประชาชนสุจริตอย่างไรก็ได้รับผลกระทบ แต่ต้องเป็นการกดดัน เพื่อให้อำนาจรัฐในพื้นที่นั้นๆซึ่งขณะนี้ก็คือเป็นของกะเหรี่ยงเนี่ย นะครับที่เขาจะต้อง อยู่นิ่งไม่ได้แล้วหรือทางการรัฐบาลพม่าเอง ก็อยู่นิ่งเฉยไม่ได้แล้วก็ต้องจัดการและก็เห็นว่าเริ่มขยับกันตามลำดับ มีการออกคำสั่ง นะครับให้ทุกอย่างเนี่ยครับให้ออกไปจากดินแดนนี้ภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ที่ปราบก็มีปะทะกันก็มี
อ่าใช่ค่ะ
เพราะอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ความโกลาหลเนี่ยนะครับอย่างไรในซีกพม่าเนี่ยก็มีโกลาหลเนี่ย
อืม
แต่ว่าส่วนคนพม่าจะโกลาหลในประเทศไทยนั้น มันยังไม่เห็นถึงจุดนั้น
อ่าค่ะ
แต่ว่า ทางการไทยนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม ก็คงจะต้องตรวจสอบสภาพให้ครบถ้วน นะครับความเป็นจริงนั้น เมื่อทางการจีนเขาออกตัวขนาดนี้เนี่ย เพราะสองฝั่งนะครับไม่ว่าพม่า หรือแม้แต่กระทั่งกัมพูชาหรือแม้กระทั่งลาวเองก็ตาม ต่างก็มีมิตรไมตรีที่ดีกับทางการจีน เพราะฉะนั้นการจัดการเรื่องนี้ซึ่งความจริงแล้วนั้น ในระดับรัฐบาล มันไปเห็นด้วยกับพฤติการเรื่อง call center มันไม่ได้ และต้องไม่ลืมว่า call center กับพนันออนไลน์มันคือที่เดียวกัน นะครับ
อืม
เป็นวิธีเพียงแต่ว่าปฏิบัติการกันคนละวิธีการ
ค่ะ
และเราก็ได้เห็นซึ่งความหายนะ ที่เกิดขึ้นกับประชาชน นะครับทั้งไทย นะครับและอีกหลายชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศจีนเนี่ย ซึ่งเขาเองก็ทนไม่ได้ สถานการณ์นะครับถัดจากนี้ไปเนี่ยผมมุมมองผมว่า คุณทักษิณ ยิ่งแสดงอาการ ร้อนรนมากเท่าไหร่ นะครับดุดัน แบบไม่มีปีไม่เกรงใจใครไม่มีปีไม่มีกลุย
ไม่เกรงใจใคร
นะครับแล้วก็กราด นะครับคนกลัวก็อาจจะ ว่าน่าตกใจ แต่เราไม่มีหน้าที่นะครับที่จะต้องไปหวาดกลัวนั้นตามแต่ผมมองเห็นว่า อย่างไรก็ต้องวิตกนะ เพราะเนี่ยนะครับ สถานการณ์ข้างหน้าเนี่ยมันกำหนดอะไรไม่ได้ และเนี่ยนะครับในวันที่ใหญ่กว่านี้ และก็คิดว่ากำหนดได้ วันนั้นยังกลวงสนิท ก่อนยึดอำนาจ 19 กันยายนปี 49 ในครม.เนี่ย นะครับเหลือเอากับคุณทักษิณไม่กี่คนแล้ว
อืม
นะครับคนภายนอกเข้าใจว่า มีความเป็นเอกภาพ ความจริงอะหมดสภาพ แต่ข้างนอกดูเหมือนว่ามีความแข็งแรง นะครับนั่นคือโลกแห่งความเป็นจริงคุณทักษิณ
อ๋อ
นะครับย่อมที่จะเข้าใจ สถานการณ์วัน 377 เสียง ได้ดีที่สุด ยุบสภาแล้วเนี่ยนะครับได้เกือบ500 เสียง เพราะว่าพรรคฝ่ายค้านบอยคอตทั้งหมด แต่ว่ามันก็ไม่มีความหมาย ท้ายที่สุดก็นำไปสู่การล้มกระดาน เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับณขณะนี้อย่างที่ผมบอกว่า ความน่ากลัวนั้นเนี่ย มันไม่ได้อยู่ นะครับที่ปปช.แพทยสภาทุกอย่างเป็นเรื่องศาลตั้งต้น นะครับแต่คุณทักษิณถ้าจะวิตกเนี่ย ต้องวิตกในส่วนศาลฎีกา
อืม
นะครับเพราะว่าจะพลัดจะผลูเนี่ยไปเลยนะ ตรงอื่นยังมีนะครับกว่าจะขยายผลกว่าจะอะไรหลากหลายเรื่องราวแต่ว่า สาระหลักเนี่ย เนื้อความนั้นนะครับศาลตั้งต้น มันจะอยู่ที่แพทยสภา ที่คุณภูมิธรรมเนี่ยนะครับที่เตือนเรื่องบุคคลที่3นั้นเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็ผมเชื่อว่าผู้แทนราษฎรเขารู้ นะครับอย่างไรก็ตาม นะครับว่าการพาดพิงบุคคลที่3เขาต้องรับผิดชอบเองอยู่แล้ว ยิ่งคุณทักษิณจะชี้แจงเองก็สนุกใหญ่ ก็คือหมายความว่า คุณทักษิณจะตอบโต้นอกสภา แน่นอนที่สุดนะครับไฮไลท์หลักก็จะอยู่ที่คุณทักษิณนะ แต่หมายความว่าไอ้สถานการณ์
อืม
กลางเดือนเศษเดือนมีนานั้นเนี่ย บริบทมันอยู่อย่างไร ต้องไม่ลืมวันนี้เพิ่ง10 กุมภา
ใช่ค่ะ
นะครับเหลืออีก18 วัน18 บวก 15อีกเดือนเศษ นะครับก็คือหมายความว่า สถานการณ์มันจะไม่เหมือนวันนี้ สถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย มันขึ้นกับคนรับบริบท ดังนั้นที่คุณทักษิณเนี่ยนะครับพูดกรณีการเดินทางกลับมาของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
คุณยิ่งลักษณ์
เห็นไหมพูดไม่เหมือนเดิมแล้ว
<laughs>
เห็นไหม
เสียงอ่อนเสียงอ่อยแล้วตอนนี้
เห็นไหม เห็นไหมเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับได้มาเล่นสงกรานต์
โอ้ อ่า
พูดเชียงใหม่ก็พูดนะครับ ตั้งแต่สงกรานต์ตอนหลังก็มาพูด2 ครั้งติดต่อกัน ถามว่านี่นะครับนี่ เพิ่งเดือน กุมภาเลย
กุมภาเอง
ยังเหลืออีก2 เดือน นะครับ
ใช่ค่ะ
กว่าจะถึงสงกรานต์เนี่ย
ใช่ค่ะ
มันจะรีบเนี่ยนะครับ ปฏิเสธ นะครับหรือว่ากักทำไม นะครับถ้าสถานการณ์มันเข้าข้าง นะครับอะไรก็อยู่ในมือทั้งหมด เพราะเนี่ยนะครับมันไม่มีความจำเป็นจะต้องรีบเปลี่ยนโทนเสียง
อืม
นะครับในกรณีการกลับมาของคุณยิ่งลักษณ์เพราะคุณทักษิณพูดถึง2 ครั้ง ก่อนหน้านี้ และเนี่ยนะครับ การเนี่ยนะครับปกติเนี่ย คุณทักษิณต้องแสดงความมั่นใจ ข้อขนาดกรณีของคุณยิ่งลักษณ์ ยังแสดงออกถึงความไม่มั่นใจ เรื่องอื่นๆจะเอาอะไรมามั่นใจ
อืม
เพราะสถานการณ์ทางการเมืองกว่าจะถึง สงกรานต์เนี่ย อะไรเกิดขึ้นอีกก็ไม่รู้
ค่ะ
นะครับเพราะเนี่ยนะครับถ้าเกิด แพทยสภา นะครับแถลงยันโครมเข้านะครับในทางลับเขาก็สอบไปนะปปช.ขยับจะมีนัยยะสำคัญ และก็ศาลฎีกา นะครับมีคำสั่งนะครับสุดแท้แต่ว่าจะสั่งยังไง สถานการณ์มันเปลี่ยนเลยนะ และเรื่องสำคัญที่สุดกฎหมาย เรื่องคาสิโน
อืม
นะครับเรื่องออนไลน์ นะครับจ่อเข้าแม้กระทั่งพรบเรื่องศูนย์กลางทางการเงิน นะครับซึ่งผมเตือนไว้ก่อนเลยจะถูกยำเละที่สุด ดังนั้นเนี่ยนะครับแต่ละเรื่องมันก็คืบคลาน นี่ไม่นับโครงการนะครับบ้านเพื่อคนไทยไปเทียบเคียงกับบ้านเอื้ออาทร นะครับเรื่อง99 ปี สารพัดเรื่องนะครับที่มันจะประเดประดังเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับความแข็งแรงทางการเมือง มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะ คือเหมือนดูเสมือนหนึ่งว่าแข็งแรงแล้วสดชื่นแล้ว แต่ว่านะครับ ตัวเองย่อมรู้ว่าสถานการณ์มันพลิกนะครับเหมือนกับฤดูกาล นะครับมันมาเร็วและแรง และเวลามันก็ต้องรู้ดิว่า มันก็เริ่มมาใกล้เต็มทีเพราะ ที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะครับช่วงที่ยังมีความแข็งแรง นะครับยังปรับซ้ายปรับขวาได้อยู่ทางการเมือง แต่วันที่นะครับสถานการณ์มันไม่ใช่ อีกต่อไป
อืม
นะครับผลลัพธ์มันกลายเป็นคนละเรื่องเลยนะ